มีคนถามครูมาเยอะมากเลยนะคะ ครูเงาะคะ ยิ้มยังไงให้ดูจริงใจ ก็ยิ้มอย่างจริงใจไง อย่าไปทำให้ดูจริงใจ เพราะมันไม่จริงใจ แต่ถ้าเราจริงใจ ยิ้มยังไงก็ดูจริงใจ คือถ้าสมมุติเรากำลังมีความสุขเราก็ยิ้มตามอารมณ์ข้างในของเราออกไป มันจะสอดคล้องกับทุกอย่างเลยค่ะ เพราะเวลาคนที่เรายิ้มจากข้างในเนี่ย ตามันจะยิ้มแก้มมันจะยิ้มมันจะสัมพันธ์กันไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปกังวลว่ายิ้มระดับหนึ่งมุมปาก ระดับสองเห็นฟันรำไร ระดับสามเห็นเหงือกเล็กๆ โอ้ยมันจะตาตรึงมากเลยนะคะ เพราะว่าตาเราจะเกร็งอ่ะ เราจะยิ้มแต่ปากแต่ตาเราจะไม่ยิ้ม แล้วพอเรายิ้มแบบนี้ inner ไม่มาเกิดอะไรขึ้นคะ หน้าสั่นสะเทือนอย่างนี้ไม่ไหวนะคะ อันนี้มันจะดูตึงโบไปหน่อย เวลาที่ยิ้มที่ดีที่สุดคือยิ้มจากข้างใน แต่ถ้าสมมุติคุณจะต้องไปถ่ายรูปแหมครูขามันก็ ไม่ได้รู้สึกอยากยิ้มตลอดเวลา แต่มันต้องถ่ายรูปอะค่ะ จะทำยังไง วันนี้ครูเงาะจะให้เทคนิคไว้ สาม เทคนิคนะคะ ทริคที่หนึ่ง นั่นก็คือการพูดในใจค่ะ ให้เราพูดคำที่มันเป็นคำบวกๆ แล้วก็ให้คำนั้นน่ะดังกว่าจริง และเสียงสูงกว่าจริง เช่นอะไร สมมุติเรายิ้มแล้วเราอยากจะพูดข้างในว่า สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ชีวิตจริงเราอาจจะบอกสวัสดีค่ะ แต่ถ้าเราพูดแค่นี้ในใจเนี่ยน่าจะออกมาไม่ได้ ให้เราพูดดังกว่าจริง และเสียงสูงกว่าจริง เช่นในใจของครูคือ สวัสดีค่ะ แต่พอเวลาเราถ่ายเราไม่ต้องเปล่งเสียงออกมานี่มันอยู่ข้างใน ห้า สี่ สาม สอง เห็นไหมคะ เราก็จะสวัสดีค่ะ มันจะออกมาจากแววตาของเรา คุณอยากสื่ออะไร คุณก็ส่งมาจาก inner ของคุณได้เลย และ trick ข้อที่สองคือทำให้ตัวเองขำค่ะ เพราะเวลาเราขำเนี่ย มันจะยิ้มออกมาเป็นธรรมชาติ ทำให้ขำทำได้ยังไงบ้าง หนึ่งก็คือคิดถึงเรื่องตลกๆที่เคยผ่านมาเพื่อนคนนี้เคยทำอะไรตลกเราก็ <laughs> เราอาจจะขำออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ และจังหวะนั้นน่ะมันจะดูเป็นธรรมชาติมาก หรือ อาจจะลองใช้การพูด ครูเงาะเนี่ยยี่สิบกว่าปีของการทำโค้ชมาเนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบปีแรกเลยครูแบบให้นักแสดงบอกเวลายิ้มไม่ออกให้คุณหัวเราะไม่มีเหตุผลแบบ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะรู้สึก เออเขินตัวเองเอง ช่วงเราเขินตัวเองเนี่ยเราจะขำจริงค่ะ และนั่นแหละจะทำให้เราได้หน้ายิ้มที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แต่อย่าแบบเออกระเริกมากไม่ใช่บอกหัวเราะไม่มีเหตุผล <laughs> แล้วเขาถ่ายมาเห็นอยู่ที่ ลิ้นไก่พงาบพงาบอยู่ไม่ได้ ให้เราแบบตั้งสติ <laughs> หัวเราะไม่มีเหตุผลแล้วเราก็จ้องกล้องไว้ และเทคนิคที่สามค่ะ เวลาที่เรายิ้ม เวลาที่เรายิ้มสำคัญมากจะต้องบุคลิกดีด้วย ไม่ใช่แบบเออกระเริกแบบเอิกอาร์กจนทำให้ขาดบุคลิกภาพ หรือบางครั้งยิ้มแล้วเห็นฟันครบทุกซี่ บางทีมันก็จะเกินเรื่องเกินเบอร์ไป ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายรูปที่สร้างความน่าเชื่อถือ ให้ยิ้มเห็นเฉพาะฟันบนค่ะ เห็นไหมคะ ต่างกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติเรายิ้มเห็นฟันล่างด้วยจะเป็นแบบนี้ค่ะ เออเอออะไรไหลแล้วนะคะ อันนี้มันจะดูเห็นไปถึงฟันผุร่องไรเหลือบฟันของเราไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น ให้ยิ้มเห็นฟันบนไว้นะคะ หามุมที่เราชอบอะค่ะ ลองส่องกระจกดูก็ได้ เออ อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราเจอมุมที่ใช่ เพราะคนบางคนยิ้มเห็นฟันอาจจะสวยน้อยกว่า มุมมั่นใจของฉันคือยิ้ม ยิ้มไม่เห็นฟัน อ่า อย่างนี้ก็แล้วแต่คนค่ะ หาจุดที่เราพึงพอใจ แต่เวลาที่เรายิ้มเห็นฟันนะคะ มันจะทำให้คนที่เห็นเราอะรู้สึกว่าเราจริงใจ เปิดเผยมากกว่าที่เราจะอมยิ้มแบบนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าอยากให้ดูจริงใจ เริ่มจากอันดับแรกใช้ความจริงใจเนี่ยแหละค่ะ แล้วที่เหลือลองใช้สามทริคที่ Kru Ngor แนะนำดูนะคะ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่ยิ้มสวยเป็นมิตรน่ามองใครเห็นแล้วก็อยากที่จะยิ้มคืนให้กับเราค่ะ